สวัสดีครับ พบกับทอม TBT Moto นะครับ วันนี้นะครับ วันนี้เราจะมาเล่าเรื่องน้ำมันเครื่องอีกหนึ่งตัวครับ ที่ร้าน TBT Moto ชื่นชอบด้วยนะครับ แล้วก็ใช้ในสนามแข่งขันด้วย ตัวนี้นะครับมีชื่อว่า LIQUI MOLY LIQUI MOLY นะครับ ร้าน TBT Moto นะครับ ดอนเมืองโสภา เป็นร้านที่ได้รับใบรับรองนะครับ ในการขายผลิตภัณฑ์นะครับ อย่างถูกต้องตามกฎหมายเช่นเคยนะครับ สินค้าแท้นะครับ สินค้าแท้สินค้าใช่สินค้าจริง แนะนำนะครับว่ามาที่ร้าน TBT Moto เลยนะครับ ที่นี่ทุกอย่างเรามีใบ cer หมดนะครับ วันนี้เราจะมาคุยเจาะลึกของน้ำมันเครื่องครับ ของแต่ละตัวของ LIQUI MOLY นะครับ เป็นผลิตภัณฑ์ของประเทศเยอรมัน แล้วก็ไม่ใช่สังเคราะห์แท้หลังร้านนะ อันนี้จะบอกว่าเอ่ออันเนี้ยกรอกจากประเทศเยอรมันเลยนะครับ ที่เมืองอูมนะครับผม อันนี้คือเป็นน้ำมันเครื่องนำเข้าของประเทศเยอรมันเลยนะครับ ซึ่งมีความนิยมช่วงนี้ครับมาแรงมากนะครับ แล้วก็กระแสดีมากสำหรับเจ้าน้ำมันเครื่องของ LIQUI MOLY นะครับสำหรับรถจักรยานยนต์ แต่ถ้าสำหรับสายรถยนต์แล้วเนี่ยก็อาจจะเห็นผ่านๆกันอยู่แล้วเนาะแปะสติกเกอร์กันนะหลังกระบงหลังกระบะอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็รถยนต์รถยนต์ก็ใช้ใช้กันเยอะอยู่พอสมควรนะครับ ทีนี้ครับมาคุยกันในเรื่องของรถจักรยานยนต์นะครับว่าเจ้า LIQUI MOLY เนี้ยมันดียังไงเป็นแบบไหน เดี๋ยวไปดูกันเจาะลึกกันทีละตัวครับผมไปครับวันนี้ผมก็จะมาอธิบายนะครับกับเจ้าตัวน้ำมันเครื่อง LIQUI MOLY นะครับที่อยู่ตรงหน้าผมนะครับสามตัว เดี๋ยวผมจะเชิญวิทยากรพิเศษมาด้วยมาไอ้ช่างเข้ามาอ่าอันนี้ก็คือเฮ้ยมึงชื่ออะไรวะ
ครับผมน้องหนึ่ง ที บี ที นะครับเป็นฝ่ายช่างเนาะแล้วก็เป็นนักแข่งรถของทีม ที บี ที Racing ครับ
เฮ้ยไม่ใช่ชื่ออะไรนะบัฟฟวยอะไรนั่นไม่ใช่เหรอ
ชื่อมันยาวพี่เกียร์ท่องนะ
นี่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 ขึ้นขึ้นชาร์จอยู่บนหลังกำแพงผมแล้วอ่าอันนี้ก็คือหนึ่ง TBT Moto นะครับที่เป็นช่างทีมเทคนิคของผมด้วยแล้วก็เป็นนักแข่งที่อยู่ในสังกัดของ TBT Moto Racing ด้วยนะครับวันนี้เดี๋ยวเราจะให้น้องหนึ่งนะครับกับผมเนี่ยเดี๋ยวมาคุยกันแล้วก็บอกถึงสรรพคุณของเจ้าสามตัวนี้ว่าเป็นยังไงนะครับสามตัวนี้อ่ะพูดอย่างนี้ก่อนนะสามตัวนี้สังเคราะห์แท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เหมือนกันนะครับแต่แต่ละตัวเนี่ยมันจะมีความโดดเด่นของแต่ละตัวออกไปอีกทีหนึ่งนะครับทีนี้เดี๋ยวจะมาดูตัวแรกก่อนไล่จากสเกลธรรมดาไปจนถึงสเกลพิเศษอ่าอย่างนี้นะ
สูงสุดดีกว่าเลยอ่ะใช่
โอเคตัวนี้นะครับอ่ะ หนึ่งบัฟฟวย <laughs> มึงถือไว้ อ่า โอเคครับ เจ้าตัวนี้นะครับ เขาเรียกว่า LIQUI MOLY นะครับ LIQUI MOLY Street นะครับ นี่ครับ มันจะมีป้ายเขียนอยู่ว่า Street นะครับ จะมีด้วยกันทั้งหมดอยู่ สอง เบอร์นะครับ ก็มี สิบ ดับเบิลยู สี่สิบ แล้วก็มี สิบห้า ดับเบิลยู ห้าสิบ นะครับ เจ้าตัวเนี้ย ผลิตภัณฑ์ของเยอรมนีเนี่ย คือเขา เน้นในเรื่องของกรุ๊ปน้ำมันเป็นหลัก อ่ากรุ๊ปน้ำมันเป็นหลักก็คือหมายถึงว่าการผลิตของเขาเนี่ยคือเขาใช้เอ่อเขาจะไม่มีพวกสารเอสเตอร์นะครับแต่เขาพยายามใช้กรุ๊ปน้ำมัน แล้วก็มีคำถามว่าเอ้ยทำไมไม่ใช้เอสเตอร์ล่ะเพราะทุกวันนี้คือเทคโนโลยีเอสเตอร์เนี่ยมันมามันมาดีเพราะว่าหลายๆท่านครับอาจจะเคยไปเจาะลึกอยู่แล้วนะครับว่าสารเอสเตอร์เนี่ยก็คือจริงๆก็คือมันผลิตออกมาเป็นน้ำมัน base group ห้า นะครับแต่ตัวเนี้ย ไม่ยอมใช้เอสเตอร์เพราะเนื่องจากว่า ในใน spec sheet น่ะเขาก็พูดกันง่ายๆนะอธิบายกันแบบว่าสั้นๆง่ายๆก็คือว่า เขาบอกว่า base group ห้าเนี่ยเอสเตอร์เนี่ยคือมันดีมันดีจริงนะแต่อายุการใช้งานมันน้อย อ่าอายุการใช้งานมันอาจจะน้อยน้อยกว่านะครับแต่ LIQUI MOLY เนี่ยเขาพยายามทำตัวนี้ขึ้นมาเนี่ยตัว Street เนี่ยขึ้นมาเพื่อให้มันมีความทนทานกับการใช้งานจริงๆของรถยนต์หรือรถจักรยานยนต์ทั้งหมดนะครับฉะนั้นเขาเลยไม่เอาตัวเอสเตอร์เนี่ยเข้ามามีส่วนผสมแต่เขาเล่นด้วย สาร additive คุณภาพสูงของเขานะครับบวกกับ base group น้ำมันที่เป็นที่รองรับมาตรฐานอยู่แล้วก็คืออยู่ในเขาเรียกว่ากรุ๊ปสามนะครับกรุ๊ปสามแต่ใส่สาร additive ตัวเขาเรียกว่า ค่อนข้างที่จะพรีเมียมแล้วก็สูงสุดเลย จนได้รับเขาเรียกว่ามาตรฐานเกรด เอ พี ไอ เนี่ย เอส เอ็น Plus อ่า ไม่ค่อยมีน้ำมันเครื่องตัวไหนนะที่ได้มาตรฐานของ เอ พี ไอ ระดับ เอส เอ็น Plus นะครับไอ้คำว่า เอส เอ็น Plus ไอ้ Plus เนี่ยมาจากไหนก็คือมันคือสาร additive ที่เป็นสารเฉพาะที่เขานำไปเหมือนเขาเรียกว่าส่งสูตรไปอะเนาะแล้วก็ได้รับการรองรับสูงสุดจริงๆว่าเฮ้ยมันเป็นสาร additive สูงสุดที่พิเศษนะครับแล้วเอามาลงในเทคโนโลยีของน้ำมันเครื่องสังเคราะห์แท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ของตัวน้ำมันเครื่องของ LIQUI MOLY ของเขานะครับเจ้าตัวเนี้ย Street เนี่ย คือเหมาะสมกับการใช้งานแบบไหนอันนี้เดี๋ยวผมจะมาอธิบายก็คือ เหมาะกับรถเกียร์รถสกูตเตอร์ใช้ได้เหมือนกันนะอ่าคือมันเดี๋ยวนี้คือน้ำมันเครื่องเนี่ยหลายๆตัวเนี่ยคือเขาถามว่าเขาเขาพยายามที่จะทำให้มันเป็นเกรดรวมแล้วเพื่อที่จะได้ใช้ด้วยกันได้ทั้งหมดทั้งมวลนะครับไม่ว่าจะสกูตเตอร์ดีรถเกียร์ก็ใช้ได้นะครับตัวเนี้ย มีคุณสมบัติพิเศษของมันเนี่ยก็คือว่าทนทานทนความร้อนได้สูงนะครับ ระยะเฟดตัวของน้ำมันมันจริงๆเนี่ยสูงสุดเนี่ยได้ถึงสองร้อยสามสิบองศา นะครับตัว Street นะแค่ตัว Street ยังสองร้อยสามสิบองศาเลยห้องเครื่องเราไม่ถึงนะ
ใช่
เออน้ำมันเครื่องถ้าสมมุติว่าใส่กับรถบิ๊กไบค์หรือรถเออเขาเรียกว่า
ซีซีสูงหน่อยอ่า
เกรด ซีซีสูงจนถึงซีซีน้อยเนี่ย ยังไงเนี่ยคือความร้อนในห้องเครื่องหรือว่าความร้อนของเขาเรียกว่า oil temp เนี่ย
ความร้อนสะสมดีกว่าพี่อ่า
เออ oil temp เนี่ยมันจะอยู่ที่ประมาณไม่เกิน
ใช่
ร้อยองศานะครับไม่เกินร้อยองศาแต่ว่าถ้ารถที่มันเป็นรถยุโรปเนี่ยมันก็จะ มีความสูงไปหน่อยนะ
สูงสุดก็ไม่เกินไม่เกินร้อยเจ็ดสิบแบบเลยประมาณใช่
อืมโดยประมาณแต่เจ้าตัวนี้นะครับ warranty มาเลยนะครับว่าระยะระยะเขาทนความร้อนได้ถึงสองร้อยสามสิบองศาเซลเซียสฉะนั้นแล้วไม่ต้องเป็นห่วงเลยนะครับในเรื่องของอัตราที่เขาเรียกว่ามันหายไปนะครับตัวนี้ช่วยได้นะครับตัวเนี้ยคือผมก็จะเรียนยังไงอ่ะคือตอนที่ไปคุยกับ LIQUI MOLY นะ LIQUI MOLY ก็คืออารมณ์เหมือนถ่อมตัวหน่อยว่าตัวเนี้ยคือเหมือนเป็นตัวเกรดธรรมดาเขาเลยเพราะว่าเหมือนแบบอารมณ์เหมือนไม่รู้แม่งขิงหรือยังไงนะแต่ว่าเอ่อจะว่าขิงก็ไม่ขิงนะแต่คือเขาเหมือนเขาถ่อมตัวมากกว่าครับว่า เอ่อตัวนี้มันเป็นตัวธรรมดาที่เอ่อเหมือนน้ำมันเครื่องที่มามาตรฐานของเขาอะต้องต้องแบบ
เหมือนเกรดบ้านอืมใช่ ตัวนี้เท่านั้นแค่แบบต่ำสุดอะไรเงี้ยใช่
ตัวนี้แหละ คือนี่คือตัวเออตัวต่ำสุดตัวธรรมดาเขาคือตัวนี้แหละ
ใช่
ก็คือแค่ตัวธรรมดาเขาก็ทนความร้อนได้สองร้อยสามสิบองศาแล้วน่าประมาณนี้นะครับเจ้าตัวนี้นะครับเหมาะสมใช้ได้ตั้งแต่รถเล็กนะครับหนึ่งร้อยห้าสิบซีซี ร้อย ร้อยซีซีเลยดีกว่า
อ่าร้อยซีซีเลยใช่
จนไปถึง พันซีซี ใส่ได้นะครับจริงๆเนี่ยในตามฉลากของเขาเนี่ยเขาเขียนไว้นะครับว่าห้าร้อยสี่สิบบาทแต่ร้าน TBT Moto นะครับไม่ขายราคานั้นหรอกครับผมบอกได้เลยว่าขายราคาย่อมเยากว่านั้นเยอะนะเอาราคาสักแบบว่าสักสี่ร้อยต้นสี่ร้อยหน่อยๆแล้วกันอ่า
สี่ร้อยกลางๆอ่าอ่าใช่
ตัวนี้นะครับน่าลองเอาไปใช้มากนะครับบรรจุภัณฑ์ของเขาก็คือหนึ่งลิตรนะครับจะไม่มี ศูนย์จุดแปด แอล ศูนย์จุดแปด เอ็ม แอล ไม่มีจะเป็นหนึ่งลิตรเลยนะครับหรือว่า หนึ่งพัน มิลลิลิตรนะครับผมตัวนี้นะครับ แนะนำเลยนะครับว่า เอ่อพวกที่ทนความร้อนนะครับหรือว่าใช้งานแบบเดินทาง touring นะครับรถเดินทางรถ touring รถออกทริปรถใช้งานทั่วไปนะครับแล้วก็เป็น
รถรถบ้านก็ใส่ได้พี่ใช่
เออ เพราะว่าเขามีฟิล์มเคลือบน้ำมันนะครับมีสารออกซิเดนเอ่อเขาเรียกว่ามีสารป้องกันออกซิเดชันนะครับมีตัวทนความร้อนเพราะว่าตัวทนของเราของเขาเนี่ยมันคือ
ใช่
base น้ำมันที่ผสมกับสาร additive ของเขาที่สูงสูงสูงมากๆนะครับเจ้าตัวนี้นะครับ Street สิบ ดับเบิลยู สี่สิบ และ สิบห้า ดับเบิลยู ห้าสิบ นะครับ อ่าโอเค ครับ อ่ะมาดูกันในตัวต่อไปครับ ตัวนี้ผมจะบอกเลยว่าเป็นไฮไลท์ของสกูตเตอร์มากๆนะครับ แล้วตามหากันให้ควักเหมือนพระสมเด็จเลยนะ
อืม
ตัวนี้นะครับก็จะเป็นเจ้าตัว
Liquid Moly
Liqui Moly Molygen เขาเรียกกันนะครับ Molygen เห็นไหมครับว่าความแตกต่างเลยนะครับ กระป๋องเขาเนี่ยจะเป็นขวดสีเขียวเรืองแสง นะครับ ในตัวนี้ไม่พอนะแค่กระป๋องเนี่ยมันก็เป็นสีเขียวเรืองแสงแล้ว น้ำมันเครื่องแม่งตลกแม่งคือเป็นสีเขียวเรืองแสงด้วย
เขียวเรืองแสงใช่
เออ คือเอ่อหลายคนนะครับมาตามหานะครับ แล้วก็คือ น้อยร้านมากนะครับ ที่จะมีเจ้าตัว Molygen ขายนะครับ แต่หนึ่งในนั้นครับ เรามีขายครับผม ราคาเนี่ยเดี๋ยวค่อยมาว่ากัน เดี๋ยวไปคุยในเรื่องของคุณสมบัติก่อนว่า มันดีกว่าน้ำมันเครื่องสกูตเตอร์ปกติยังไงอ่ะทีนี้เรามาว่ากันในเรื่องของทฤษฎีก่อนนิดนึงนะครับว่าเจ้าตัวของ Molygen ตัวนี้นะครับ ก็คือเป็นน้ำมันเครื่องสังเคราะห์แท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เหมือนกันนะครับ base นะครับอยู่ในกรุ๊ปสามนะครับ แล้วก็ใส่สาร additive ที่เป็นสูตรผสมพิเศษของ LIQUI MOLY นะครับ เหมือนกับตัวเจ้า Street เมื่อสักครู่นี้นะครับ แต่เขามี อะไรที่มากกว่าหนึ่งอธิบายหน่อยสิ
ตัว Molygen เนี่ยครับจะมีสาร Molecular Friction Control
Molecular Function
Control
Friction เออ Friction เออ
Friction พี่
Molecular Friction Control
<laughs> Friction Control
อ่า
ครับพี่
สาร Molecular Fric ไอสาร Molecular
Friction
Friction Control มันชื่อยาวนะ เอาแบบเอา
ใช่
Molecular Friction แล้วกัน
อ่ะ เอ็ม เอฟ ซี แล้วกันที่ย่อเลยเออ
เอออะไรนะ
สาร เอ็ม เอฟ ซี ครับพี่
เอออ่าสาร เอ็ม เอฟ ซี มัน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 มีดียังไงวะอาจารย์หนึ่ง
สาร เอ็ม เอฟ ซี เนี่ยจะมีเป็นสาร Additive ของ LIQUI MOLY โดยเฉพาะนะครับที่ทนแรงเสียดทานสูง ลดการสึกหรอของสกูตเตอร์ แล้วยังประหยัดเชื้อเพลิง โดยที่ไม่ต้องเติมมอสทูแต่ถ้าเติมมอสทูยิ่งประหยัดยิ่งเคลือบสารไปอีก
อ๋อ
ใช่ครับพี่
เรื่องราวมันเป็นแบบนี้นี่เอง
ใช่ น้ำมันเรืองแสง เป็นเฉพาะของตัว
เฮ้ย
Molygen เท่านั้นด้วย
น้ำมันเรืองแสง สีเขียวเรืองแสง
ใช่ เรืองแสง
ทีนี้ครับมีคนตามหากันอยู่เยอะนะครับ แล้วก็สายสกูตเตอร์นะ พวกทำรถเอ่อพวกเขาเรียกว่าทำ
รถซิ่งเนี่ยว่ะอ่าใช
ไล่ข้าง open
่
ทำลูกทำวาล์วมาอะไรพวกนี้นะ คือบางคนเนี่ย เออบางทีเขาบอกว่าเฮ้ยตัว Street เนี่ยคือมันเป็นเหมือนแบบเกรดธรรมดาทั่วไปใช่ไหม
ธรรมดา
อยากลอง สูตรพิเศษที่เขาเรียกว่ามีสารตัว เอ็ม เอฟ อะไรนะ เอ็ม เอฟ
เอฟซี
ซี
ใช่ครับ
เอ็ม เอฟ ซี นะครับ มาลองเลยที่นี่นะครับ ปกติเนี่ยคือผมบอกได้เลยว่าเจ้าตัวนี้คือมาพอมันมีสารตัว multifunction ตัวนี้เข้ามาเพิ่มเนี่ย มันกลายเป็นราคาเนี่ยมันสูงมาก ตามฉลากมันขายอยู่ หกร้อยห้าสิบ บาท แต่ช่วงนี้ครับสำหรับโปรโมชั่นของร้าน ที บี ที นะครับ ถ้าใครอยากลองนะครับ เข้ามาครับ มีราคาหยิบจับง่ายๆ ถึงแน่นอน รับบัตรเครดิตด้วยบอกเลย อ่า
แต่ที่ดีกว่านั้นนะพี่ มันมีสารลดเขม่าด้วย
อืม สารลดเขม่า
ใช่ในห้องเครื่องในห้องเผาไหม้ใช่
สารลดเขม่าเป็นไง ตัวนี้นะครับน่าสนใจมากๆนะครับสำหรับรถสกูตเตอร์นะครับรถเกียร์ใส่ไม่ได้นะบอกก่อนเลยเพราะว่าเขาไม่มีสารพวกเคลือบเกียร์เคลือบคลัตช์นะ
ใช่เพราะมันเป็นเอ็มบี
ตัวนี้ อ่าฉะนั้นใส่กับรถสกูตเตอร์นะครับพวกสกูตเตอร์ทำข้าง open มานะครับโมมา สายเด็กหลังหลังถนนน่ะไอหนึ่งชอบสมัยก่อนนะขับบ่อยนะครับเวสป้านะครับเวสป้าแลมเบต้านะครับพวกนี้นะครับใช้หมดนะครับแต่ที่บางทีคืออาจจะไม่เคยไม่ค่อยเคยเห็นเจ้าตัวนี้เพราะอะไรรู้ไหม เพราะของมันขาดตลาดตั้งแต่ต้นปี นะครับ ของมันขาดตลาดตั้งแต่ต้นปีแต่ของไม่ได้ค้างนะครับตอนนี้คืออันเนี้ยอุ่นๆมาเลยมาจากเยอรมันนะครับแล้วก็เพิ่งเข้ามานะครับบรรจุภัณฑ์มามาแบบนี้เลยนะครับจากเยอรมันแล้วก็อยู่ในร้าน TBT Moto นะครับมีให้เลือกใช้นะครับตัวนี้นะครับผมเอาอย่างนี้แล้วกันพูดกันเป็นแบบแก๊ปง่ายๆนะหกร้อยห้าสิบบาทไม่ขายอยู่สี่ร้อย สี่ร้อยกว่าบาทเอางี้หนึ่งลิตรสี่ร้อยกว่าบาทนี่ตัวนี้นะครับถ้าเปรียบประดุจนะ ผมก็พูดตรงๆก็คือพอๆกันกับ น้ำมันเครื่องสีแดงอ่ะเออเอางี้ดีกว่าอยากให้ลองจริงๆอยากให้ลองเพราะว่าที่เนี่ยก็ใช้สกูตเตอร์เยอะสำหรับรถคันนี้นะครับเวสป้าคันนี้ก็ ใส่ Molygen ไปละใส่ Molygen ไปเรียบร้อยแล้วเวสป้าคันนี้นะครับโอเค
ไม่เหมือนใครและไม่มีใครเหมือนด้วยน้ำมันสีเขียวเรืองแสง
เออน้ำมันสีเขียวเรืองแสงเรื่องของเรื่องมันสีเขียวเรืองแสงแม่งสวยจริงผมพูดเลยผมยังชอบเลยเห็นแล้วแบบเฮ้ยเออมันมีความเป็นเอกลักษณ์ของมันดีนะเจ้าตัว Molygen ตัวนี้โอเคครับ
มาที่ตัวสุดท้าย
สุดท้ายแต่ไม่ท้ายสุดนี
นี่่
ตัวนี้นะครับเป็นตัวเกรด High End นะครับของเจ้า LIQUI MOLY เลยนะครับฉลากเขาเนี่ยครับสังเกตง่ายครับฉลากก็จะเป็นสีแดง
สีแดงแรงสองเท่า
อ่านี้นะครับ ก็ถามว่าเจ้าตัวตัวนี้นะครับเขาจะเรียกว่าตัว Street Race ตัว Street Race เนี่ยคือเปลี่ยนเกรดน้ำมันแล้วครับเกรดน้ำมันนะครับจากปกติสังเคราะห์แท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยจะอยู่ที่กรุ๊ปสามใช่ไหม ตัวนี้ครับเป็น base group สี่แล้วแบบ base group สี่ pure ๆไม่มีสารผสมด้วย นะครับฉะนั้นแล้วเจ้าน้ำมันตัวนี้คือเป็นน้ำมันเกรดกรุ๊ปสี่เลยที่เขาเรียกว่าส่วนผสมน้ำมันแร่น้อยมากน้อยแบบน้อยจัดเลยแล้วก็ไม่ค่อยมีใครทำเพราะอะไรเพราะว่า cost ต้นทุนมันแพงมากครับฉะนั้นการที่เอาน้ำมันเครื่อง base group สี่มาทำเป็นน้ำมันเครื่องแบบ pure ๆแบบนี้หายากนะครับแต่จับกับเจ้า LIQUI MOLY ตัวนี้นะครับ Street Race มีครับเจ้านี้เลยครับที่ทำออกมานะครับเป็น base group สี่ pure ๆนะครับตัวนี้เลยนะครับ ตัวนี้นะครับเหมาะสมนะครับกับการใช้งานหนักๆเลยนะครับคือเขาเรียกว่าอัตรารถที่รอบจัดๆอ่า
เครื่องรอเครื่องสูงๆชอบบิดคันเร่งแช่อะไรอย่างเงี้ย
เออทีนี้ก็มีคนถามครับว่า ใช้กับรถสกูตเตอร์ได้ไหมหนึ่ง
ใช้ได้ครับพี่
ใช้ได้เหมือนกันนะ เพราะว่ามันก็เป็นเกรดนะครับ
ใช่
คือเกรดรวมเหมือนกันนะครับ ฉะนั้นแล้วสกูตเตอร์ใช้ได้นะครับ รถเกียร์ใช้ได้ รถโมเครื่องใช้ยิ่งดีเลยครับ เจ้าตัวนี้นะครับ ตัว Street Race เนี่ย คือ เอ่อได้รับ ดี เอ็น เอ การถ่ายทอดลงมาจากของ MotoGP ด้วย อาจจะขออภัยอาจจะไม่ใช่ MotoGP เป็น โม โตทู
ตัวที โมโตที
โมโตทรี นะครับ ใช้น้ำมันเกรดเดียวกันนะครับ อันนี้คือเขา warranty เลยนะครับว่า เป็นน้ำมันตัวที่ใช้ในสนามแข่งขันของแท้ของแท้ของแท้เลยนะครับ
ใช่
ตัวนี้นะครับถ่ายทอด ดี เอ็น เอ ลงมาเลยนะครับ แทบจะไม่ได้ถ่ายทอด ดี เอ็น เอ อะคือก๊อปเหมือนก๊อปปี้
ก๊อปลงมาเลยใช่วางใช่
วางก๊อปปี้วางมาเลยนะครับ ลงมาในบรรจุภัณฑ์เจ้าตัวนี้นะครับของ Street Race ของ LIQUI MOLY นะครับ เป็นน้ำมันเครื่องที่ใช้ในการแข่งขัน โมโต ทู และ โมโต ทรี นะครับ หรือ โมโต สอง หรือ โมโต สาม นะครับ มันคือการแข่งขันระดับโลกนะครับ การเป็นการแข่งขันรถจักรยานยนต์ระดับโลกนะครับ ใช้ตัวนี้กันนะครับ และที่สำคัญนะครับ ในทีม TBT Moto Racing นะครับ เราได้รับการสนับสนุนจากน้ำมันเครื่องตัวนี้นะครับ ในการที่เราไปการเราไปแข่งขันในทุกๆที่เราใช้เจ้าตัว LIQUI MOLY
คือโมลี่
ตัวนี้นะครับ ตัว Street Race และเราใช้ได้จริงครับ และเราก็แข่งขันนะครับ แต่ประเด็นยังยังไม่ได้โพลเลยอ่ะ ไม่รู้แม่งทำอะไรอยู่อ่ะหนึ่งช่วยอธิบายกูหน่อยดิว่ามันไม่ได้โพลวะ
กำคันเร่งแน่นไปหน่อยพี่เลยลืมปล่อยเลยลืมปล่อยคันเร่งอ่ะ
อ๋อ ประเด็นน่ะคือน้องมันเห็นหน้าแบบ พี่ที่เขาเป็นนักแข่งผู้หญิงไม่ได้ พอเขาเห็นปุ๊บเขาใจอ่อนเขาปล่อยแซง ผมก็ไม่เข้าใจว่าอ๋อปล่อยพี่เขาแซงไป หรือว่าฝีมือมึงไม่ถึงก็ไม่รู้นะอ่า
ก็ปล่อยเขาแซงไปเสร็จปุ๊บก็ไปแซงเขาคืนทีหลังไงพี่อ๋อ
เอานี่ยังมีขิงอยู่นะมีมีขิงมีขิงอ่ะตัวนี้นะครับก็จะมีอ่าเบอร์ สิบ ดับเบิลยู สี่สิบ นะครับ แล้วก็มี สิบอ่าขออนุญาตขออภัยมี ห้า ดับเบิลยู สี่สิบ มี สิบ ดับเบิลยู สี่สิบ นะครับ แล้วก็มี สิบห้า ดับเบิลยู ห้าสิบ แต่อย่างนี้ครับ ห้า ดับเบิลยู สี่สิบ กับ สิบ ดับเบิลยู สี่สิบ เอ่อเนื่องจากว่าเขาเคลมมาครับว่า เขาอยากให้ใช้ในสนามแข่งให้ใช้ สิบ ดับเบิลยู สี่สิบ เพราะเขาบอกว่ามันจะมีสาร เอ่อเขาเรียกว่า additive ที่ดีกว่าเบอร์ ห้า ดับเบิลยู สี่สิบ เพราะว่าเขาเหมือนประมาณว่าพอใส่สาร additive เหล่านี้เข้าไปอ่ะมันจะมีในเรื่องของความเข้มข้นของน้ำมันเครื่องที่มากกว่านะครับ มันเป็นส่วนผสมที่ดีกว่า มันถามว่าดีกว่าไหม มันก็ดีกว่า ผมคิดว่าดีกว่านะ เพราะว่าเขาบอกมา คือคือคือ Liqui Moly บอกว่าแนะนำใช้เบอร์ สิบ ดับเบิลยู สี่สิบ ดีกว่า เพราะว่าถ้าไม่ซีเรียสของความใสของน้ำมัน แล้วเอาความคุณภาพหรือความที่มันเป็นเขาเรียกว่าสารพิเศษของมันจริงๆอ่ะให้ใช้
ใช่
สิบ ดับเบิลยู สี่สิบ จะก๊อตกว่านะครับ ซึ่งตอนนี้คือเราใช้ สิบ ดับเบิลยู สี่สิบ นะครับ ในการแข่งขันในทุกสนามเลยนะครับผม แล้วที่วิ่งมาวิ่งทีนึงอ่ะทั้งวิ่งซ้อมวิ่งแข่ง
แข่ง
ใช้ตัวนี้นะครับเอาอยู่นะครับแล้วก็เเขาเรียกว่าเปลี่ยนทีเดียวแล้วขับยาวๆนะครับมันมีความทนทานด้วยเพราะว่าที่มันมันมีความทนทานมันลดอัตราการระเหยได้ดีก็เพราะว่าเนื่องจากว่าน้ำมันเครื่องมันเป็น base group สี่ pure ๆครับ แต่ถ้าเป็นน้ำมันเครื่องตัวอื่นๆนะมันก็จะเป็นแบบเขาเรียกว่าน้ำมัน base group สามขีดห้านะครับ base group สามขีดห้า base เอ่อกรุ๊ปสามเอ่อพัดอะไรอย่างเงี้ยฉะนั้นเลยมันเลยทำให้เราอ่ะรู้สึกว่าเอ่อมันไม่มีความ pure liquid อ่าตัวนี้นะครับสำหรับเจ้าตัว Street Race ตัวนี้นะครับโอเค เป็นไงบ้างครับสำหรับสามตัวเทพของ LIQUI MOLY ที่ร้าน TBT Moto มีจำหน่ายนะครับถ้าสนใจนะครับเจ้าตัวนี้เออลืมบอกราคาเลยอุ้ยโอ้โหไม่มีฉลากบอกราคาด้วย
ก็ประเด็นคือไม่ไม่ไม่เราไม่เราไม่ขายไงพี่
อุ้ยเราไม่ขายเหรอเฮ้ยขายหน่อยก็ได้มั้งอ่ะถ้าสมมติมีคนสนใจนะครับที่อยากจะดูของ
อ่าต้องเก็บไว้ใช้เอาขายอ๋องั้นต้องงั้นตั้งราคาก่อน
Street Race นะครับ
ห่วงนะเนี่ยห่วง
เข้ามาเลยนะครับ เรามีราคาพิเศษให้นะครับเจ้าตัวนี้นะครับราคานี่เดี๋ยวมาคุยกันเดี๋ยวฝ่ายขายผมจะดำเนินการให้นะครับในส่วนตรงนี้นะครับโอเค เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับ สามตัวนี้นะครับยอดฮิตครับแล้วก็เป็นผลิตภัณฑ์ที่เขาเรียกว่าคุณภาพจริงๆครับสำหรับของเจ้าตัว LIQUI MOLY นะครับผมทีนี้ครับก็เราจะมาสรุปกันให้ฟังกันง่ายๆนะครับสำหรับสามตัวนี้ที่ผมแบ่งคลาสไว้เรียบร้อยแล้วเนี่ยก็คือจริงๆแล้ว เจ้าตัว ตัวนี้มันเป็นไฮไลท์ของเจ้าตัวสกูตเตอร์นะครับเจ้าตัว Molygen นะครับอยากให้ลองนะครับสายสกูตเตอร์นะครับแต่รถเกียร์ใส่ไม่ได้นะอันนี้เน้นเลยนะครับเพราะว่ามันเป็นคำถามยอดฮิตมากๆนะครับว่าเอ่อรถเอ่อแบบเหมือนเขาเรียกว่าน้ำมันเครื่องตัวนี้ใส่กับรถเกียร์ได้ไหมตัวนั้นใส่กับรถสกูตเตอร์ได้ไหมอันนี้ผมจะผมจะพูดกันง่ายๆเลยนะครับ น้ำมันเครื่องที่สามารถใส่รถเกียร์ได้ ใส่กับรถสกูตเตอร์ได้เหมือนกันครับ แต่ถ้าเป็นเฉพาะสกูตเตอร์ ไม่ได้นะครับสำหรับรถเกียร์เพราะมันไม่มีสารเคลือบคลัตช์เคลือบเกียร์ นะครับ อันนี้คือเน้นย้ำเลยนะครับเพราะว่ามันเป็นคำถามยอดฮิตจริงๆนะครับสำหรับคนที่ ซื้อน้ำมันเครื่องบางทีคืออาจจะเป็นพี่ๆที่อยู่ต่างจังหวัดนะครับแล้วก็มีการสั่งซื้อกับทางร้าน TBT Moto มานะครับอันนี้เราก็ทำคลิปเพื่อมาให้ทุกท่านนะครับได้ได้ได้รับทราบด้วยนะครับว่าเดี๋ยวนี้ รถคือน้ำมันเครื่องรถเกียร์นะครับเดี๋ยวนี้ที่ทำมาเอางี้ดีกว่าไม่ใช่เดี๋ยวนี้ รถเอ่อไม่ใช่น้ำมันเครื่อง
เครื่องเนี่ย
ที่ขายในร้าน TBT Moto นะครับที่เป็นสำหรับรถเกียร์นะครับที่ทุกคนเข้าใจใส่กับรถสกูตเตอร์ได้นะครับทุกตัวเลยนะครับแต่ถ้าขึ้นว่าคำว่าสกูตเตอร์เมื่อไหร่ ใส่กับรถเกียร์ไม่ได้อย่างเงี้ยเห็นไหมครับว่าเขาก็จะเขียนเลยว่าคือโลโก้เขาจะเป็นรถสกูตเตอร์เลย น่ะอย่างเงี้ยก็คือใส่กับรถเกียร์ไม่ได้นะครับอ่าแต่ตัวเนี้ย มันตื่นเต้นตรงที่ว่ามันมีไอตัว multi multifunction อะไรของเขาเนี่ยแหละเออ
ชื่อซะยาวเลย
ฉะนั้นเออฉะนั้นคือจริงๆแล้วเออมันมีสารชนิดพิเศษซึ่งจริงๆอ่ะคือเราไม่สามารถรู้ได้เพราะมันเป็นสูตรลับเฉพาะตัวของเขา
ใช่
นะครับที่เอ่อเขาไม่สามารถที่จะเปิดเผยได้นะครับแต่ว่าเขาสามารถเปิดเผยข้อมูลนะครับเกี่ยวกับพวกเบสน้ำมันเครื่องนะครับกรุ๊ปต่างๆอย่างเงี้ยนะครับคือเราสามารถรู้ได้แต่ว่าสูตรพิเศษของเขา ต้องลองเองอ่า
อ่า
ทีนี้นะครับ สำหรับราคาง่ายๆนะครับสำหรับที่คนอยากจะทดลองใช้เจ้า LIQUI MOLY นะครับเป็นสังเคราะห์แท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ หมดทุกทุกอันเลยทุกประเภทนะครับ ตัวนี้นะครับตัว Street ราคาอยู่ ราคาเริ่มต้นนะครับอยู่ที่ สี่ร้อย กลางๆนะครับยังไม่รวมส่วนลดพิเศษนะครับผมบอกนี้ก่อนนะครับอ่าสี่ร้อย กลางๆปกติฉลากขายอยู่ห้าร้อยสี่สิบบาทขายอยู่สี่ร้อยกลางๆนะครับ แล้วก็เจ้าตัว Molygen นะครับสำหรับรถสกูตเตอร์นะครับน้ำมันเรืองแสงสีเขียวนะครับ ราคาอยู่ที่หกร้อยห้าสิบบาทนะครับ ตอนนี้จัดโปรโมชั่นราคาเทียบเท่ากันเลยแต่ผมว่าถ้าเป็นสกูตเตอร์ลองตัวนี้ดีกว่าสี่ร้อยกลางๆเหมือนกันนะครับนะครับเป็นโปรโมชั่นนะครับผมบอกไว้ก่อนนะครับอ่าแต่ถ้าใครอยากที่จะแบบลองไปเลยเฮ้ยน้ำมันเครื่องระดับเกรด MotoGP นะครับที่เขาวิ่งกันในสนามแข่งขันที่จริงๆนะครับเจ้าตัวน้ำมันเครื่อง Street Race แหมชูโรงใหญ่เลยนะมึงตื่นเต้นอ่ะแสดงว่ามันชอบอ่าผมพูดจริงเนี่ยไอ้นี่ชอบจริงเพราะว่านี่มันมันเป็นแข่งรถในสนามฉะนั้นมันชอบจริงๆฉะนั้นตัวนี้นะครับราคาหน้าป้ายนะครับอยู่ที่ลิตรละ
ของชอบของดีของดี
หนึ่งพันสองร้อย บาท หนึ่งพันสองร้อย บาท นะครับ หนึ่งพันสองร้อย บาทต่อหนึ่งลิตรมันก็ไม่แปลกหรอกเพราะว่ามันเป็นเกรดของระดับนักแข่งขันการแข่งขันเลยนะครับแต่ ราคาพิเศษนะครับทักเข้ามาหาผมนะครับราคาเอางี้ ขายเท่าไหร่ดีนะอ่าโอเคอยู่ที่ประมาณแปดร้อย นะครับอยู่ที่ประมาณแปดร้อยนะครับสำหรับการจัดโปรโมชั่นนะครับเป็นการแนะนำนะครับแล้วก็อยากให้ลูกค้าเนี่ยเข้ามาลองทดลองใช้ดูนะครับว่าถ้าสำหรับอยากลองเกรดระดับ Moto ทู Moto ทรี นะครับที่จะเอาไปช่วย ในการที่เขาเรียกว่า ไหนๆทำรถแล้วอ่ะผมเรียนอย่างนี้นะทำรถแล้วอ่ะคุณลองน้ำมันเครื่องเกรดกรุ๊ปสี่แล้วใส่สาร additive ตัวแบบประสิทธิภาพสูงของเขาไปที่มันมีเกรด เอ พี ไอ เอส เอ็น Plus อ่ะ คุณลองเลยตัวนี้นะไม่ผิดหวังแน่นอนลิตรละแปดร้อยอย่างนี้อ่ะตีตีไปนะแปดร้อยแต่ปกติขายอยู่เนี่ยคือราคาหน้าป้ายเขาขายอยู่ หนึ่งพันสองร้อย นะลิตรละ หนึ่งพันสองร้อย อ่า ถามว่าหุ้ยน้ำมันเครื่องเลยวะโคตรแพงเลยระดับ หนึ่งพันสองร้อย พี่ลองไป search ดูนะครับเกรดน้ำมันเครื่องที่ระดับการแข่งขันในการแข่งขันในสนามนะครับราคาอยู่ประมาณนี้นะลิตรละเป็นพันเหมือนกันนะเออแต่วันนี้นะครับเอามาลดเอามาลดเอามาให้ลองนะครับราคาจับต้องได้นะครับอยู่ที่ประมาณลิตรละแปดร้อยนะครับผมฉะนั้นนะครับ ลองตัดสินใจกันดูครับ แล้วลองมาเลือก LIQUI MOLY ที่สำคัญนะครับ ผมอยากฝากไว้นิดนึงนะครับ เอ่อแนะนำให้ซื้อกับร้านที่เป็นตัวแทนจำหน่ายอย่างถูกต้องตามกฎหมายนะครับ ที่เขามีใบ certificate ในการที่เขารองรับนะครับ ว่าเขาเป็นตัวแทนจำหน่ายของเจ้า LIQUI MOLY นะครับ มันจะโอเคมากนะครับ แล้วก็น้ำมันเครื่องของเขาเนี่ยจะไม่ได้มีการค้างสต็อกนะครับ เพราะว่า LIQUI MOLY เนี่ยนำเข้ามาแล้วขาย คือตอนนี้คือน้ำมันเครื่องเขาขายดีมากมากๆเลย ฉะนั้นเรื่องของการค้างสต็อกเนี่ยแทบจะเป็นศูนย์เลยนะครับ แล้วก็ราคาในการที่เขาควบคุมในการขายเนี่ย ผมจะบอกว่าซื้อในช่องทางออนไลน์เนี่ย อย่าหวัง อย่าหวังที่จะได้ของที่เขาเรียกว่าราคาแบบเฮ้ยเดี๋ยวไป search ในแพลตฟอร์ม ราคาจะถูก
เดี๋ยวราคาถูกกว่าเยอะอะไรเงี้ย
เป็นไปไม่ได้ เพราะว่าบอกได้เลยนะครับว่า
อ่า
LIQUI MOLY นะครับเขาทำการตลาดก็คือเขาควบคุมราคาในการขายเลยนะครับ
และเข้มงวดด้วย
ใช่ แต่ถ้าอยากได้ราคาพิเศษ อันนี้จะซิปเบาๆ บอกเลยมาหน้าร้านเดี๋ยวจัดให้ นี่ โอเค โอเคครับ ถ้างั้นก็เอาไปลองเออตัดสินใจกันดูนะครับ แล้วยังไงอย่าลืมติดต่อมาที่ ศูนย์ เก้า ห้า แปด แปด สาม ห้า เจ็ด สอง สี่ ถ้าใจร้อนโทรเลยนะครับ แต่ถ้าสมมติต้องการข้อมูลที่เพิ่มเติมนะครับ หรือว่าอยากจะหุยถูกใจหนึ่งจังเลย อยากจะจีบมัน inbox เข้ามานะครับ แล้วเดี๋ยวฝ่ายขายผมจะ trade ไปให้นะครับ
เทรดใช้คำว่าเทรดเลยใช้คำว่าเทรดเลย
เป็นเบอร์ส่วนตัวของมัน นะครับผมแต่ถ้าจะจีบผมไม่ได้นะ ผมเอ่อรักครอบครัว
อืม
<laughs> รักครอบครัวนะครับ แต่ว่าก็ถ้าสมมุติว่าเออแบบเออนอกรอบได้เด้อได้อยู่
ไม่เกี่ยวนะไม่เกี่ยวนะไม่ห่างนะ
อ่าโอเคโอเคโอเค โอเคครับสำหรับวันนี้นะครับอ่าร้าน ที บี ที Moto นะครับ ในนามบริษัท TBT Moto Group จำกัด ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับสำหรับการรีวิวน้ำมันเครื่อง LIQUI MOLY ผลิตภัณฑ์จากเยอรมัน Make in เยอรมัน ครับผม วันนี้ผมทอม ที บี ที และ หนึ่ง
ที บี ที
ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ